ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Hamster Thailand
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Hamster Thailand วันนี้นะคะแอดมินก็ได้งอกน้องใหม่สองตัวเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าน้องๆเนี่ยสีอะไรกันบ้างแล้วก็เพศไหนนะคะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าน้องๆเนี่ยเพิ่งมาจากเชียงใหม่เมื่อวานนี้เลยค่ะทุกคน โดยที่มีรถตู้นะคะมาส่งถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวแอดมินก็เพิ่งได้รับน้องๆเมื่อกี้นี้เองเลยนะคะทุกคน มาเริ่มจากคนแรกกันนะคะ คนนี้เป็นสี Homo Silver ค่ะ น้องคนนี้เป็นเพศหญิงนะคะ ทุกคนน่ารักมากๆเลย ขนเขาเหมือนจะแบบหยิกๆนิดนึงนะคะ อยากโศก แต่ว่าจริงๆแล้วน้องเขาเป็นสายพันธุ์ขนยาวนั่นเองค่ะส่วนคนนี้นะคะ คนที่สองของเราอ้วนเจ้ามั่มปุ๊กลุกนะคะ น้องอายุสามเดือนแล้วนะคะทุกคน ซึ่งแอดมินเนี่ยก็แพ้หุ่นของน้องมากๆเลย เพราะหุ่นของน้องเนี่ยเซ็กซี่ปุกลุกมากเลยนะคะ เสน่ห์ของคนนี้ก็จะอยู่ที่สีของเขานั่นเองค่ะ สีของเขาเรียกว่าสีโกลเด้น และน้องก็เป็นสายพันธุ์ขนยาวอีกเช่นกันค่ะ สรุปก็คือแอดมินเนี่ยได้งอกเด็กหญิงทั้งสองคนเลยค่ะแอดมินขอเสริมเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะทุกคน เนื่องจากว่าน้องๆเนี่ยเดินทางข้ามจังหวัด การที่เราจะเลือกร้านที่มีคุณภาพ ก็ควรจะเลือกร้านที่เขาใส่ใจในการแพ็คน้องนะคะ อย่างเช่นการแพ็คแบบนี้ค่ะ เป็นการรัดประตูกรงไม่ให้ประตูกรงเปิดได้ง่ายนะคะ น้องจะได้ไม่หนีออกมา
ซึ่งจริงๆการทำแบบนี้ก็จะเป็นการเซฟทั้งน้องและสัตว์อื่นที่อยู่รวมกันในรถค่ะ
เอาละค่ะทุกคน ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เรามาเริ่มกับน้องคนแรกกันเลยดีกว่าค่ะแอดมินแนะนำนะคะ ยิ่งช่วงรับน้องในระหว่างโควิดเนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่ต้องระมัดระวังตัวกันให้มากๆนะคะ ช่วงโควิดเนี่ยเวลาแอดมินได้รับน้องมาใหม่นะคะแอดมินก็จะใส่ถุงมือกันไว้แบบนี้ก่อนค่ะ ป้องกันโรคและป้องกันการติดเชื้อได้ด้วยนะคะ เพราะว่าแอดมินเนี่ยได้อ่านวิจัยมา นั่นก็คือแฮมสเตอร์เนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะติดโควิดได้มากกว่าสัตว์ชนิดอื่นเลยค่ะ น้องค่อนข้างเชื่องมากเลยนะคะ ทุกคนดูสิพุงน้องอาจจะเปียกๆเพราะว่าน้องฉี่เลอะนะคะแอดมินก็จะให้น้องอยู่ถาดนี้ไปก่อนนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้เห็นน้องชัดๆนะคะ ในกรงนี้แอดมินก็จะใช้เป็นรองกรงจอห์นสันตี้กับรองกรงของ Hedgehogs นะคะ ซึ่งเป็นรองกรงกระดาษแบบม้วน ไม่เป็นอันตรายต่อน้องแน่นอนค่ะ ช่วงมาใหม่แรกๆนะคะแอดมินแนะนำว่าปล่อยเขาสำรวจในกรงก่อนดีกว่าค่ะ หากเราเนี่ยไปจับเขาเล่นเขาบ่อยๆ ตอนที่เขาเพิ่งมาใหม่ๆ เขาอาจจะไม่ชินและตกใจได้ค่ะ ตอนนี้น้องๆก็กำลังสำรวจใหญ่เลยนะคะ ทุกคนว่าเอ๊ะฉันมาอยู่บ้านใหม่นี้ได้ยังไงนะ ตอนนี้นะคะแอดมินก็ค่อนข้างที่จะ happy นะทุกคน เพราะว่าน้องเนี่ยน่ารักมากๆเลย คนนี้นะคะก็ประมาณหนึ่งเดือนนิดๆนะคะ ทุกคนก็ตัวค่อนข้างที่จะสมส่วน แล้วก็ลวดลายของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยเลยค่ะทุกคน มีลูกเพจหลายคนเลยนะคะ ที่สอบถามแอดมินเข้ามาว่าเวลาจับน้องเนี่ยจับยังไงอยากจะให้สอนวิธีการจับจังเลยค่ะสำหรับน้องคนไหนที่เชื่องแล้ว หรือว่าเราอุ้มเล่นบ่อยๆ เราสามารถคว่ำมือและจับแบบนี้ขึ้นมาได้เลยนะคะ ซึ่งน้องเนี่ยค่อนข้างที่จะเชื่องมากๆเลยค่ะ แต่หากคนไหนที่ยังไม่กล้ากล้ากล้ากลัวๆนะคะ ให้แนะนำจับแบบนี้ขึ้นมาค่ะ จับน้องโดยการที่เอานิ้วกลางกับนิ้วโป้งนะคะ เกี่ยวตรงสะโพกของน้องขึ้นมาแล้วก็จับแบบนี้เลยค่ะ คือน้องเขาจะไม่เจ็บนะคะ แต่ว่าป้องกันการที่น้องเขาหันมากัดเรานั่นเองค่ะ ในการที่เกี่ยวสะโพกเขาขึ้นมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็อุ้มท่าปกตินะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแอดมินจะทำให้ดูอีกรอบนะคะ แบบนี้ค่ะ แต่ถ้าคนไหนเนี่ยเชื่องแล้วนะคะ ก็ไม่มีปัญหาเลยค่ะทุกคน สามารถอุ้มเล่นได้ปกติเลยนะคะ ต่อมานะคะ คนที่สองของเราก็จะเป็นน้องโกลเด้นสวยๆ อ้วนๆจ้ำม่ำคนนี้เองค่ะ เดี๋ยวแอดมินนะคะจะจับน้องเข้าไปไว้ในถาดเหมือนเดิมนะคะ เพื่อที่จะได้ถ่ายหุ่นน้องเขาให้ทุกคนดูกันนะคะ น้องคนนี้เนี่ยก็ค่อนข้างเชื่องเช่นกันนะคะ เราเป็นมือใหม่แล้วเรายังไม่กล้าจับน้องนะคะ แนะนำว่าให้เกี่ยวขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เพื่อที่ว่าจะได้ไม่โดนกัดนะคะ แบบนี้ค่ะทุกคนสามารถเกี่ยวน้องแล้วก็อุ้มตามปกติได้เลยนะคะ แต่น้องก็ค่อนข้างเชื่องมากๆเลยค่ะคนนี้ ตอนนี้แอดมิน happy มากๆเลยค่ะทุกคน เพราะว่าน้องเนี่ยน่ารักตามรูปเป๊ะเลยนะคะ แล้วก็ไม่ผิดหวังเลยค่ะที่รับน้องคนนี้มาเลี้ยง เพราะว่าน้องคนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะนิสัยดี แล้วก็สีสวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ การจับน้องเขาก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เขาก็อาจจะมีตกใจบ้างตอนที่เรารับมาช่วงแรกๆนะคะ เพราะว่าเขาก็ยังไม่ชินกลิ่นนะคะ เราก็สามารถจับโดยการเกี่ยวข้างขึ้นมาได้เลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ หนูน่ารักไหมคะ น้องคนสวยของเราน้องโกลเด้นนั่นเองนะคะ หน้าอุ้มๆตุ้มๆเลย หุ่นเป็นหมูเลยนะคะทุกคน ตอนนี้น้องเขาก็กำลังสำรวจอยู่นะคะว่า เอ๊ะ ตรงนี้คือที่ไหนนะคะ เขาก็กำลังงงๆอยู่นะคะ แต่ว่าปล่อยไปสักวันสองวันเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะชินนะคะ ว่าตรงนี้คือกลิ่นของเขาพื้นที่ของเขาค่ะสำหรับคนที่รับมาแรกๆนะคะ น้องก็จะมีอาการตื่นๆปีนกรงแบบนี้เป็นเรื่องปกติเลยค่ะ ข้าวอาจจะยังไม่แตะน้ำอาจจะยังไม่กินบ้าง เพราะว่าน้องเขาไม่ชินกับการเปลี่ยนที่ใหม่นะคะ อาจจะต้องรอสักวันสองวันผ่านไปถึงจะเล่นกับเขาได้ค่ะ เวลาน้องเขาปีนนะคะ เราก็สามารถจับน้องเขาได้เลยนะคะ ส่วนมากน้องเขาก็จะไม่ค่อยกัดนะคะ แต่ถ้าบางตัวที่ห่วงกรงมากๆ ก็ไม่แนะนำให้จับน้องเขาจากกรงโดยตรงนะคะ เพราะว่าเขาอาจจะกัดได้ค่ะ แนะนำว่าให้หาอะไรตักเขาขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วก็เอามาเล่นนอกกรงดีกว่าค่ะ เอาละค่ะเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะคะแอดมินก็มารีวิวน้องๆเพียงเท่านี้ น้องๆเพิ่งเดินทางไกลกันมานะคะ เดี๋ยวแอดมินจะขออนุญาตพาน้องๆเนี่ยไปพักผ่อนกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวไว้คลิปหน้าแอดมินมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆดูกันนะคะ ว่าอยู่บ้านใหม่เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ซึ่งสามวันนี้แอดมินก็จะให้น้องอยู่กรงหกสิบไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวกรงอะคริลิกที่แอดมินสั่งก็จะมาในเร็วๆนี้ค่ะ เดี๋ยวไว้แอดมินมาอัปเดตการจัดกรงให้กับเด็กๆกันใหม่นะคะ ส่วนของวันนี้นะคะเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้นะคะแอดมินและน้องๆต้องขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย